บูม ตอนนี้เราอยู่ในช่อง MMSS TV นะคะ เฮ้ย เราจะตัดไปตอนเราเล่นเลย เฮ้ย ไอหมาป่าเดียวดาย บูม เรามาอีกแล้ว ผมคือ werewolf ใส่เสื้อแอนนูบ เฮ้ย เฮ้ย What the heck ใครจะเร็วกว่าใคร ไม่ ทอกโกไอ้เจ๊ทอบ้า นี่เลย หมูฮ่าฮ่าหมูฮ่าฮ่า อี
เดี๋ยวที่ว่าวันนี้เรามาทำอะไร
ตูม
เดี๋ยวอธิบายดิวันนี้เรามาทำอะไรกัน
มา speedrun ใช่ไหม
คือดิเดี๋ยว
ซื้อละ
เก็บป้ายมาด้วยพี่ลืมเก็บ ที่ปัก
1 2 3 4 5 6 7 8
เพราะมันต้องใช้แบบ ที่ปัก
แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวทำเป็นปะ วัวหน้าตรงมาก เออ มีเข้าได้นะซอมบี้เข้าไม่ได้นะ ซอมบี้เข้าได้ เออ คือข้างบน
แล้วก่อนสุดท้าย
ข้างบน เออนั่นแหละ มา ใคร
เลย มันล้อเลียนพวกมันไงซอมบี้มันล้างมันดิ บูม
มันอยู่ว่า
เออ
เดี๋ยว
เฮ้ยทอง ทอง
เดี๋ยว
ทอง
ไอ้ตัวนั้นไม่ขยับเลยวะ เดี๋ยวพี่ไม่ตีละ
แล้วก็เจออันนี้ด้วย bandage ก็ยังนี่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 
พี่ก็ตามไป
กุ๊ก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  นี่เอาไป นี่
นี่
bandage นะเว้ย เอา bandage ป่ะ
เอาติดเพื่อน
นี่เอามา
ทิ้งสิ เดี๋ยวตอนกลางคืนนะพี่เดินเร็ว2 คูณ 2นะ
ดูแล้วแต่เราจะชีวิตรอดไงตอนคืนเพราะมันมืดมาก
เอาไป เร็วๆไปเร็วๆตามมาตามมาเดี๋ยวตามมา
เอาระเบิดไปบึ้มไหม
ไม่ต้องตามมาตามมา ตามเร็วๆตามติดตูดเดี๋ยวเร็วกว่านี้
ตามไปแล้ว
เดี๋ยวพี่ยังเร็วกว่าเดี๋ยวเลย
ก็กูไม่ใช่ werewolf อะ
ผมคือแวว
ชีก็ยังกลัว
เดี๋ยวข้างหลังอะไรวะ
ฮะ
ข้างหลังอะไร
อะไร
เดี๋ยว
กลัวไอ้เหี้ยกูกลัว
เดี๋ยว
เฮ้ย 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 ไอ้เย็ดแม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
กูสิ
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
ไปแถวไปหมู่บ้านตอนนี้
มันเสียวตูดแวบเลย
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
เจอคนเดี๋ยวเมื่อกี้เจ๋วทำอะไร
อะไรกูไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยกูโดนระเบิดตายห่า
ไม่เดี๋ยวถือระเบิดอยู่เหรอ
มันไม่ได้ถืออะอยู่ดีๆมันก็จุดเอง
เออพี่ยัง
มาเข้าเตาผิงอะแม่งบึ้มใส่กูเลยออกไม่ทันไอ้เหี้ย
ให้พี่งงว่าทำไมเตี๋ยว พี่คิดว่าเตี๋ยวเป็นคนเอาใส่แต่พี่ออกไม่ทันนี่พี่ตายเหรอ
ไม่ความผิดมึงอะมึงใส่น่ะ อืม ใช่ แม่งกูเห็นอีกทีมันเข้าเตาผิงไปแล้ว
พี่ไม่ได้ถือเลยนะพี่ใส่แค่ไปไอ้
แล้วก็ย่าเตะเข้าไปเหรอ ก็ย่าเตะระเบิดเข้าไปเหรอ
ถือ จะเตะไปทำไมเราพี่ มาอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมเดี๋ยว หมู่บ้านอยู่ฝั่งนี้ก็เตะไปฝั่งนี้เลยเพื่ออะไร
ว้า
อุ้ยทองอุ้ยทอง
อืม เย็ดแม่เอ้ย ถ้าเราเก็บ bandage อันนั้นไว้กูรอดไปนานแล้ว
วางไว้นี่ก่อนนะ พี่ไม่น่ากิน bandage ไปเลยอะถ้าพี่ไม่กิน bandage ไปเดี๋ยวก็รอดไปนาน กินปะ
ติดแขนกูด้วย
ทำไมมันติดอะไรวะเนี่ยนั่นไงวะ
แขน
ทำไมพวกมันตัวติดตัว
แม่งไม่ให้เกียรติเลย มันติดกับศพกูอะเอาศพกูย้ายที่อื่นก็ได้เอาหัวยัดเข้าเตาผิงก็ได้
เดี๋ยว ถ่ายความยุ่งเหยิงของเตี๋ยวดิเดี๋ยวต้องทำอะไรโง่ไม่รู้
ถ้าเกิดกอย่าตายหนูจะเอาหัวกอย่ายัดใส่เตาผิง
พี่ ยังไม่ทำอะไรเกี่ยวเลย
แล้วมันระเบิดมันอยู่ในเตาผิงได้ไงอะแล้วก็บึ้มเลย กูคายซอมบี้ออกมาเลยอะ เยี่ยมเยี่ยม แปะ แปะได้ดีปะ เสียดายมันไม่มีระบบมองอะที่เอาไว้เปลี่ยนแล้ว เฮ้ยนี่มันจะไปแล้วนะซอมบี้กับมันหนังสือพิมพ์อะ เอาศพหนูมากั้นไว้ก็ได้ก็ยะเอาศพหนูมากั้น ศพหนูมากั้นอะ ก็อย่าระวังหลัง มันอยู่ตรงรถไฟเราอะ บวกบวกบวกจะสิ้นหวังกันสิ มันจะมี ครั้งไหนที่เราอยู่หมู่บ้านแล้วรอดบ้างอะ ถ้าเกิดเรายังไม่มีอะไรอะ เพราะกูเทียนโนคลาสโน ก็ยังไม่สมควรกินแบนเดดอะ เชื่อดิก็ยังไม่ควรกินแบนเดดเลยอะ อยู่ต้องแต่หนูอยากได้ตังค์อะไปชุบหนูก่อนได้ไหม
ไม่ไม่ไม่
หนูจะได้มีอาชีพ
หายากหมู่บ้าน มันไม่เกิดซอมบี้วิ่งเร็วอ่ะ
ไม่ได้ไปเอาแบนเนตไว้หนูหน่อยดิได้แบบ
มันไม่มีหมู่บ้านไม่มีหมู่บ้านไม่มี
อืม
คนดูทำว่าเดี๋ยวเล่นโง่
กูไม่ได้เล่นโง่
ใครเอาไปใส่
ก็มึงแดกแบนเนตอะ
เดี๋ยว รอก่อน
ฮะ เย็ด ไอ้เชี่ยมึงเก็บตาย ไม่เย็ดเว้ย
เนี่ยเรา
จบแล้วจบแล้ว
เจอใหม่ รอบนี้
ฮะ เอาจริงดิ
เดี๋ยว
ที่เรารู้หนูไม่ได้หยิบระเบิดนะ
เดี๋ยวซื้อถ่านอย่างเดียวแค่นั้น
โอเคแต่หนูไม่ได้หยิบระเบิด
โอเคแต่ว่าระเบิดมันว้ามาหาเราเอง
ใช่มันว้าเข้าไปเตาผิงอะ แต่แม่งบูมเลย พวก พวกพวกพวก พวกเราไม่เคยได้พิชิตอะ ถ้าเกิดเราบอกว่าพิชิตคือมันเป็นคำต้องห้าม พิชิต คิดดูอะเราจะผ่านไหมล่ะ I am Groot ขโมยป้อมปืน มันบ๊อบนี่หว่า รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม ก็ย่าหนูจำได้นะว่ามันมีเกมเดเลียมันมีเวอร์ชั่นของใน Google Play ด้วย แต่ไม่ได้อยู่ใน Roblox อะ
ไม่เอาเสียง
หนูไปดูมา
เออพี่
มันเป็นของเก๊
เดี๋ยวจะมาโดนกล่องทับทำไม ครับเสียงไม่อยู่ เสียงที่เสียง
ไม่ได้ทำอะไร เชื่อดิไม่ได้ทำอะไร
เสียซื้อฐานใช่ไหม